ครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
มีการกำลังของเล่น
บ้าโอ้โหวันนี้ทำไมมาแบบนี้ครับ
เออก็คือว่าต้องให้บรรยากาศดีนะคุณน้อง
คุณยิ่งใหญ่ครับ โอ้โหดูไหมอ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยแกจะทำทำไมฮะ
ทุกของเป็นมันก็ไหลไหลไปไง
เฮ้ยไม่ขำแล้วนะไม่ขำแล้วนะ
ไม่คุณไม่ต้องเล่นแล้วนะ
ไม่ไม่เล่นละไม่เล่นละไม่เล่นละ
เปิดไฟลงเส้น เปิดไฟเข้าเส้น
ไม่เล่นละเสียเวลา
อ่าถูก
ห้าสี่สามสอง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
HobbyDunT กองพันของเล่นนะ
กองพันของเล่นนะครับก็แต่วันนี้เรามีของเล่นอะไรมาให้ดูกันครับเนี่ย
วันนี้เป็นตุ๊กตาด้วยเอาใจสาวๆ
อ๋อ อ๋อใช่เพราะที่ผ่านมาของพี่ดันของเราก็มีแต่ของเล่นของไทยหนุ่มตัวเองก็เป็นชายอย่างเช่นอ่ะ
ครับ มามามา
อ่าหรือจะเป็นเส้นไทยห้าสีต่างๆหรือจะเป็นอ่ะล็อกแมนต่างๆแต่วันนี้เอาใจสาวๆแน่นอน
ครับผม แน่นอน
แน่นอนแต่เอ๊ะตุ๊กตานี่คือตุ๊กตาใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วก็พวกนี้ก็เป็นของสะสมลับๆของท่านชินโอตาคุนั่นเอง
ไหน
ไม่ใช่
เอ้าโห
ตุ๊กตา
คุณก็
ผมมาซะขนาดนี้อะไรเนี่ย
นะ
อ่ะมาดูกันต่อไปดีกว่าครับผมเดี๋ยวตุ๊กตาพูดถึงตุ๊กตาก่อน
เรา ฮะ
ตุ๊กตาก็มีตั้งหลายแบบที่เป็นตุ๊กตาหมี
ตุ๊กตาหมีป้าย
ตุ๊กตาแรดนะครับผมมีตั้งหลายอย่าง
อืม ครับ
อะไรนี่เป็นตุ๊กตาอะไรครับ
ตุ๊กตานี้อ่ะพูดถึงตุ๊กตาแนวนี้ก็จะมีที่รู้จักกันดีก็บาร์บี้
อ่าบาร์บี้
ครับอ่าอย่างที่เราเคยรีวิวไปก็มีตุ๊กตาลีฟ
อ่าตุ๊กตาลีฟ
อ่าบายอะไรพวกนี้
อ่า แล้วอันนี้คือ
อันนี้ก็เป็นแบรนด์หนึ่ง
อ่ามันคืออะไรครับ
กรุ๊ปครับผม
ตุ๊กตากรุ๊ปนั่นเอง
จากแบรนด์กรุ๊ปนั่นเอง
โอ้สุดยอดมากเนี่ยเอ๊ะก็คือว่ามันแสดงแสดงว่าทำได้ตั้งหลายอย่าง
ใช่ครับ
ยกตัวอย่างเช่นตัดผมพาไปเดินเล่น กินข้าว
ถ่ายรูปดูหนัง
ข้าวไม่กิน เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ผมนะตุ๊กตาครับอันนั้นเอาสัตว์เลี้ยงมันติดมีชีวิตแล้วครับผมนี่คือตุ๊กตาของคุ้มนั่นเองที่วันนี้เราจะมารีวิวให้นำเสนอกัน
ทำไม ใช่แต่พูดถึงนะว่าตุ๊กตาพวกนี้โอตาคุทวินก็มีตุ๊กตาที่สะสมเหมือนกัน
อืม ใช่ถูกต้องครับผม
อ่ามาดูตุ๊กตาสะสมกันเบรกนี้เราจะโชว์ของเล่นของเราสองคนนะครับ
อืมอ่ะจัดมา
อ่า เลยครับผมอ่ะตัวแรกครับผม
ตัวแรกโอ้โหตุ๊กตากิโลโลนั่นเอง
ตัวนี้ครับ
เคโลโลครับผม
และธรรมะจังนั่นเอง
เออแล้วนี่คือของเราใช่ไหมครับ
ของเราต้องมีแค่สองตัวครับตัดออกไปตัวนึงครับ
เออตัดตัวเลยดีครับ
สีแดงครับทำไมต้องตัดสีแดงครับ
ตุ๊กตาโอตาคุเลสครับผม
แล้วทำไงกับมันดีครับ
แค่นี้ครับผม
ครับผมอ่าเรามาโฟกัสกันที่ของโอตาคุทวินนั่นเอง
ก็ทำอะไร อ่ะตุ๊กตาพวกนี้
ครับ
จุดเด่นก็คือการทำอะไรได้ตั้งหลายอย่างอย่างเช่นเปลี่ยนทรงผม
ครับ
เอาของเราเปลี่ยนทรงผมได้ไหม
เปลี่ยนได้ครับ
ได้ได้ได้ อ่าได้คอมพิวเตอร์แล้ว
ว้าว
น่ารักมาก
หมุนหมุนเล่นกีฬาเล่นกีฬาพาเล่นกีฬาครับ
อ้าว ครับผมเอาเล่นกีฬา
ครับผม
เล่นอะไรครับ
นักติ
กีฬาสิอ๋อได้ เล่นท่าได้หลายท่ามากเดี๋ยวผมเล่นท่ายากให้ดูเลย อ่าตีลังกาเล่นท่ายากไหมครับผม
นี่เดี๋ยวมาดูธรรมะทางผมบ้าง
อ่าเอาเลยครับเอาเลยครับ โอ้ มันท่าได้เก่งมากเดี๋ยวผมจำได้ตุ๊กตาตัวนี้เปลี่ยนสีตาเปลี่ยนตาได้เราเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้ครับผมดึงออกมาปึ๊บเอาไป
น่า
พังเอาแล้วของเราปิดไว้เท่านี้ดีกว่าครับผม
บ้านครับของเขาราคาแพงของเราไม่กี่ไม่กี่สตางค์
เอาพัง เฮ้ยก็มีราคาอยู่แต่ราคาที่ผมได้ข่าวว่าหลักหมื่นหลักแสนกันเลยทีเดียว
ใช่ครับผมมันมันมากกว่าคำว่าของเล่น
อืม
มันคือคำว่าความสะสมความสวยงามแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจ
เป็นจิตวิญญาณนั่นเองครับผม
ใช่ครับผม
สุดยอดมากแต่ที่แน่นอนครับของในพวกนี้ก็ไม่ใช่ของเราอีกเช่นเคย
ไม่ใช่ของว่าเราเช่นเคยอย่างที่เราได้เอ่อนำเสนอไปว่ามีเพื่อนๆคนไหนพี่น้องคนไหนอยากเอาของเล่นมาโชว์กับพวกเราก็
อืม ถูกต้อง
ติดต่อเข้ามา
อ่าแล้วติดต่อได้ทางไหนถึงจบรายการเราจะบอกนะครับผมตอนนี้ก็ดูของเรากันไปก่อน
ครับผม
อ่าก็แต่สุดท้ายก็ไม่ใช่ของเราแล้วเจ้าของอยู่ไหนล่ะ
เราก็ต้องเชิญกับเจ้าของมาครับ
อ๋อผมแต่เบรกนี้ลงมาได้หรือยังยังก่อน
ยังครับผมเพราะว่าโอ้โหเวลาของเบรกแรกมันผ่านไปไวจริงๆ
เดี๋ยวเราสองคนจะขอตัวไปลากเจ้าของมาลากเลยนะผมเรียกว่าลากเลย พาเจ้าของมาคุยคุยกับเราดีกว่าแต่ตอนนี้ผมเบรกนี้หมดไปแล้วแล้วขอส่งตุ๊กตากันก่อนสักครู่เดียว
ครับ สักครู่